ตอนนี้ช่องของเราก็มีเพจ Facebook แล้วนะครับ ฝากเพื่อนๆเข้าไปกดไลค์กดติดตามกันเยอะๆนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ด้านล่างนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง inch ch วันนี้เราก็อยู่กันในเกม FIFA Mobile 21 กันเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็อยู่กับกิจกรรม Head to Head นะครับก็ ว่าจะมากด Head to Head เล่นกันนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับไปเลยนะครับสำหรับ Head to Head ก็เพิ่งจะรีขึ้นมานะครับตอนนี้ก็เพิ่งจะเล่นไปได้เกม2เกมเองนะครับ มาครับเกมเริ่มแล้วนะครับ ผมก็อยู่ในชุดเสื้อสีม่วงนะครับส่วนเขาก็อยู่ในชุดสีเขียวนะครับ ผมบุกจากซ้ายไปขวานะครับ มาครับเริ่มแล้วนะครับ แซนแมสซิแมงครับโดนเอ็มบัปเป้ปั๊มไว้จังหวะแรกครับยังไงหลุดมาได้เอ็มบัปเป้ ยังไงครับลูกนี้โยนเข้าไปหน้าประตู ได้มงไหมไม่ได้ครับเลยถึงไบลี่โอ้โหซัด ไม่จับเลยครับออกข้างไปนะครับเสียดายครับจังหวะทักทายครับทีแรก เตะโด่งขึ้นมานะครับ อยู่ที่โอลิเวล่าโดนเสียบครับลูกนี้ไม่ฟาวเบคแฮมเก็บบอลมา เอายังไงครับกาก้าหัวทิ่มไปแล้วแคมเบลต่อมาที่กาก้าครับ แทงออกปีกมาอย่างนี้หลุด แน่นอนครับไบลี่ โยนเข้ามามงเน้งๆเรียบร้อยครับเอ็มบัปเป้1-0ครับ ลูกนี้สบายๆครับโล่งๆมาครับต่อครับ แซนแมสซิแมงถ่ายออกมาที่ทางซ้ายอยู่ที่โอคัมโปสมาที่คริสเตียโนโรนัลโดโอคัมโปส พลิกมาครับอ้าวยังไงลูกนี้จ่ายเสียเองครับเอ็มบัปเป้ กระชากมาอย่างนี้เรียบร้อยไหมครับ โยนไปครับเรียบร้อยไหม อ้าวเลยเบคแฮมไปเฉยเลยทั้งนั้น โอ้โห พลาดโอกาสจะเป็น 2-0 ครับมงเคียวมาก่อนสกิเนียอยู่ที่เบคแฮม โอคัมโปสพยายามจะโชกโยกหลบ อ้าวฟาวครับลูกนี้เสียฟาว เตะโด่งข้ามมาอยู่ที่โรนลโดเจอกับฟานไดปั๊มได้ ชิปไปสวยๆโรนลโดลูกนี้ ตักไปสวยๆ 2-0 ครับ หลุดจากนี้โรนลโดไม่พลาดอยู่แล้ว 2-0แล้วครับแมสซี่ อุนแดลากกลับไปไหนครับวิ่งไปไหนเอ่ย โดนไบลี่ไปเอามาได้โฉกมาได้ยังไงลูกนี้ โอ้โหยิงเรียบร้อยไหม 3-0 ครับ เกิดอะไรขึ้นฝั่งนู้น ผมว่าเดี๋ยวมีออกแน่เลยครับ ตัวเยอะๆแล้วชอบออกครับ เบคแฮม โอลิเวล่า ถ่ายซ้ายขวามาที่อุนแดอ้าวลุนแดหลุดไปได้ เล่นจริงกัน2คนครับยังไงลูกนี้มีแคมเบลตามไปประกบโอ้โหกระโดดโอ้โห เกือบ จากจักรยานอากาศครับสวยๆเลยลูกเมื่อกี้นี้ชนคานอ้าวยังไงลูกนี้ โกไงโอ้โหพยายามจะชิปไบลี่ติดอาริซอน เสียบลูกเตะมุมนะครับ โยนเข้ามาฟานได4ครับโอ้โหเข้ามืออาริซอนครับ อาริซอนเตะโด่งขึ้นมาหมดเวลาครึ่งแรกครับผมนำอยู่3-0นะครับ มาดูเกมครึ่งหลังกันต่อนะครับ เขี่ยมาครับเอ็มบัปเป้ เบคแฮมเอ็มบัปเป้ โดนแย่งไปโดนเสียบไปอีกยังไงครับลูกนี้แทงออกมาสวยที่แซนแมสซิแมง กระชากมาคนเดียวครับ เอาส่งอย่างนี้ไม่ดีครับ นวลเนียนอยู่หน้าประตู ยังไงครับลูกนี้โอ้โหยัดเลย โดนเตะยอดอกไปเลยครับดอนผม ยังไงครับลูกนี้กาก้าตักมาสวยๆยิงแบบนิ่มๆติดซ้ำไปเอ็มบัปเป้โอ้โหยิงไปไหนไม่รู้ ลูกนี้ยิงเสียใจครับเอ็มบัปเป้ ยิงไม่ได้เรื่องเลยครับ ไม่งั้นเป็น 4-0 ไปแล้วกาก้าชิปออกมาข้างๆเด็กแฮม ขึงไว้ก่อนเข้ากลางมาที่โรนลโดพยายามจะไปเองเจอกับเวอร์ตังเกตโอ้โหแย่ไว้ไม่อย่างนี้เรียบร้อยครับ ยังได้อยู่โยนเข้ามาครับกาก้า ยังไงลูกนี้โอ้โหไม่มีใครขึ้น กดยิงไม่ค่อยติดเลยครับรู้สึกเน็ตไม่ค่อยดีนิดๆสกิเนียแทงออกมาสวยกาก้า โยนเข้าไปใหม่ เอ็มบัปเปียเรียบร้อย4-0ครับ ผมไม่ชอบท่าดีใจเอ็มบัปเป้เลยนะครับ มันกระโดดนอนแบบมันน่าจะมีท่าดีใจที่มันดีกว่านี้หน่อยนะครับเพราะว่าเป็นถึง ดาวรุ่งซุปเปอร์สตาร์ อ้าวทำออกไปเองครับลูกนี้แซมแม็กซิแมง ถูมาที่กาก้า ลองบองเล่นชิงกันสั้นๆกับเอ็มบัปเป้โอ้โหโดนรวบลูกนี้ฟาวไหมเหลืองเลยครับโบนิชี่ จะยิงหรือจะโยนดีครับ ยิงเลยไหมครับ ลองเสี่ยงเอาแล้วกันนะครับลูกนี้อ้าวเรียบร้อยดิอย่างนี้ 5-0 ครับกาก้า ทำไมลูกนี้ไม่ใช่เบคแฮมยิงไม่ทราบเหมือนกันนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการสูตรในการยิงลูกฟรีคิกก็เอาของผมไปใช้ได้นะครับปกติถ้าเราเป็นพวก skill เกมมันโค้งซ้ายโค้งขวามันก็จะได้อยู่นะครับแต่ว่า ถ้าเป็นเกมใน head to head เวลาโค้งซ้ายโค้งขวามันจะกะผิดแล้วมันก็จะติดนะครับส่วนมากผมจะใช้โค้งลงนะครับจากข้างบนลงข้างล่างเหมือนเตะโค้งๆลงนะครับ ก็เปอร์เซ็นต์เข้าก็มีส่วนนะครับพยายามโค้งให้มันข้ามกำแพงอย่างเดียวก็แค่นั้นก็พอ มาดูเกมมันต่อครับ โยนกลับเข้ามาฟานไดมงเคี้ยวมาได้ ยังได้อยู่ที่อลิเวล่าโอ้โหเตะโด่งมาเข้ามือดอน เลียงมาไกลเรียบยังไงครับลูกนี้เบคแฮม โอบาร่าแทงออกมายังไงลูกนี้ยังไม่จบไปที่หลุดมาอีกแล้วยังไงลูกนี้ เอ้ยโอ้โหพยายามจะแบบหยุดมันหยุดไม่อยู่ เสียเป็นลูกเตะมุมนะครับ ฟานไดแล้วกัน แคมเบล ฟานไดยิงก็ได้ครับโอ้โหยิงก็เอาเลยครับ6ไปดีครับฟานได ยิงยังกับกองหน้านะครับ ก็จบเกมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เอาเกมหนึ่งสั้นๆนะครับเวลามีน้อยนะครับก็เดี๋ยวขอตัวไปทำกิจวัตรประจำวันให้เรียบร้อยก่อนละกันนะครับก็ถ้ามีโอกาสก็เดี๋ยวจะมาทำคลิป แบบ head to head อย่างนี้ให้ดูอีกนะครับก็สำหรับกิจกรรมใหม่นะครับผมว่าอีกประมาณวัน2วันน่าจะเข้าแล้วนะครับน่าจะต่อจากกิจกรรมล่าสุดก็เป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ16ทีมนะครับจะเป็นกิจกรรมอะไรก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับรอดูกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ขอฝากไว้นิดนึงนะครับสำหรับเพื่อนท่านไหนที่ผมเวลาอัดคลิป head to head ไปแล้วก็เป็นคู่แข่งสำหรับผมก็ขออนุญาตด้วยนะครับเอาคลิปมาลงนะครับ สุดท้ายนี้ก็ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ